สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาสวนค่ะ เดี๋ยวจะพามาตัดดอกกุหลาบ ซึ่งวันนี้โมเห็นแล้ว น่าจะได้หลายดอกเลยนะคะ นี่ค่ะ มันได้ที่แล้ว เดี๋ยวโมพาไปดูข้างท้ายก่อนนะคะ ว่าสีชมพูมันได้ที่หรือยัง เดี๋ยวพาตัดจ้ะ นี่ค่ะทุกคน สีชมพูอันนี้หอมนะคะ เดี๋ยวโมจะตัดเอาไปหนึ่งอัน นี่นะคะ <laughs> ได้ละหนึ่ง นี่ค่ะ อีกหนึ่งดอกนะคะ นี่ เดี๋ยว ขอหาก่อน มันจะบานไวนะคะ ซึ่งเดี๋ยวอากาศดีๆแบบนี้เดี๋ยวโมจะพาลงไปที่สวนใกล้ๆบ้านนะคะ มันจะมีกุหลาบนะคะ อยู่หลากหลายสายพันธุ์เลย เดี๋ยวโมจะพาทุกๆคนไปนะคะ หอมมากเลยตรงนั้นนะคะ นี่ สามดอกละ จะเอาไปใส่แจกันนะคะ อันนี้หอมมากสีชมพู นี่นะคะ ตรงนี้ดอกเยอะเลย สวยด้วย วันนั้นโมมาดูแล้วมันยังไม่บานเท่าไหร่ แต่แบบนี้ตัดได้แล้วนะคะ เดี๋ยวโมจะตัดเอา เดี๋ยวเลือกก่อน ก้านมันสั้นๆทั้งนั้นเลยอะ่ะ มันจะใส่แจกันยากนะคะ โอ๊ย อย่าร่วงนะ <laughs> ได้ละหนึ่ง อีกดอกหนึ่ง กล้องโทรศัพท์โมใส่จะเริ่มรวนนะคะ ถ่ายไปถ่ายมาดำเฉยเลย แล้วนี่อีกหนึ่งดอก ตัวนี้ขอตัดยาวนิดนึง หนามเยอะนะคะ ต้องค่อยๆจับ สวยไหม ตรงนี้เป็นสีส้มนะคะ เดี๋ยวโมจะเอาไปด้วย ขอก้านยาวนิดนึง จึ๊บ นี่ค่ะ หอมนะคะ เดี๋ยวเอาอีกอันหนึ่ง นี่ค่ะทุกคน ดอกสุดท้ายกลับบ้านกัน <laughs> นี่มันกำลังจะออกเต็มเลยนะคะ ดอกเล็กๆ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 เต็มเลย มาตัดได้เรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวจะเอาไปใส่แจกันกันค่ะทุกคน ได้หลายดอกเลย นี่ค่ะทุกคนค่ะ ต้นใหญ่ๆข้างหน้าโมนี่คือต้นดอกแคฝรั่งนะคะ เห็นไหม มันออกดอกขาวโพลนเต็มต้นเลย นี่ค่ะ เตี้ยๆนี่กำลังเริ่มบาน แต่ไอ้ตรงนี้ทำไมช่อดอกมันสีเขียวโมไม่เข้าใจเนาะ คนละสีกับที่โมเก็บนะคะ ไม่ตรงโคนดอกมันไม่สีน้ำตาล เห็นไหมคะมันสีขาว นี่นะคะ ใส่แจกันแล้วหอมฉุยเลย <laughs> เดี๋ยวจะเอาดอกอันนี้แซมนิดนึง